นี่ เดี๋ยวจะกลับมากินข้าวเช้าที่นี่ ณ เวลานี้ตีสี่ครับ ไปละ เดี๋ยวไปวิ่ง สิบ โล Supersports Laguna Phuket Marathon ครับ ผมลง สอง วันนะ สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด ครับ
อ่ะอยู่ที่งานไหน
อยู่ที่งาน Supersports Laguna Phuket Marathon
ซุปเปอร์สปอร์ตลากูน่า Phuket มาราธอน
สีเสื้อโดดเด่นมาก พี่ได้จำได้เลยว่าใคร
ไหนบอกชั่วโมงครึ่งไง
ชั่วโมงครึ่งไงพี่ตามมาข้างหลัง เหนื่อยเปล่า
ยังไงวิ่งเก้าโลแล้ว จริงๆผ่านไปโลครึ่ง
heart rate เท่าไหร่แล้ว อย่าได้พูด เหนื่อยจนไม่มีจะแรงพูดแล้วครับพี่
ร้อยแปดสิบ เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้ดูเลย
จะรอดไหม สิบโล
เขาให้เวลาทั้งสามชั่วโมง
เพื่อนรออยู่เว้ย
ปล่อยเพื่อนรอไปก่อน
โอเคเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย ระยะสิบกิโลนะครับวันนี้ อยู่ในถนน พื้นที่ของ ลากูน่า มีกลิ่น ธรรมชาติครับ ต้นไม้ เสียงนกร้องนะฮะ ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินใน เขตเมืองกรุงเทพนะครับ ผมอยู่ที่ Phuket นะครับ Supersports Laguna Phuket Marathon วันนี้วิ่งสิบโลก่อนนะ จะเก็บภาพสิบโลมา ฝากเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ในลากูน่านะครับ ขวามือนี่เป็นสนามกอล์ฟนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากครับ อากาศดีสุดๆ เมื่อเช้ามีฝนตกเล็กน้อย ตอนนี้ อากาศไม่อบอ้าวไม่ร้อน เย็นสบายมากๆครับ สองข้างทางผมก็จะเป็น หมู่บ้านที่อยู่ภายในลากูน่ากันทั้งหมดเลยครับ กำแพงก็จะเยอะนิดนึงนะ แต่ก็ร่มรื่นฮะ สนุก อากาศดีอะชอบ งานนี้ไม่ได้ปิดถนนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆ เราวิ่งอยู่ทางเลนซ้ายมือนะครับ ขวามือก็จะเปิดให้รถ ได้มีโอกาสขับ ตามปกติเลยนะฮะ ต้องระวังนิดนึงนะครับ มาที่ลากูน่า Phuket เนี่ยครับ เมืองก็จะเป็นเมืองที่ เป็นเกาะ แล้วก็จะมี ทางขึ้นทางลง หมายถึงว่าพื้นที่มันต่างระดับนะครับ อย่างเช่นข้างหน้าของเราเนี่ย ก็เป็นการขึ้นเนิน ดันเนิน ดันเนิน แค่คิดก็เหนื่อยแล้วเนี่ย ดันเนินเนี่ย
เย็นชื่นใจครับ
นะครับผม ไม่เอาครับ ไม่เป็นไรครับ ร้อนไหม
ร้อน
<laughs> Mission แรกคือเส้นชัย ต่อไปหาของกิน โอ้ย หิว กลับไปหาของกิน นึกว่าจะไม่ได้เจอทะเลซะแล้ว ทะเลครับเพื่อนๆ มา Phuket ก็ต้องเจอทะเลสิ ไกลจัง อยากเดินมากเลยตอนนี้ เหนื่อยมาก โอ้ย เหนื่อยจริง เยี่ยม เสียงดังมากเลยครับ
ค่ะสู้ๆค่ะ
นี่ อันนี้คือโฉมหน้าของเจ้าของเสียงน่ารักค่ะ
น่ารักเพจอะไรคะเพจอะไรคะแพรรี่ผีบ้าแพรรี่ผีบ้าค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
โอ้โห
แฮชแท็กหนึ่งร้อยแฮชแท็กค่ะ
หนึ่งร้อยแฮชแท็กคืออะไร
เยอะเกินแฮชแท็กเยอะ
แพรรี่ผีบ้า
อ่าอ่าอ่าดู signature ของเธอ
น่ารักค่ะน่ารักต้องเช็ดเนาะ
ผ่านแอปปะเนี่ย
น่ารักไม่ผ่านน่ารักน่ารักเปลี่ยนท่าค่ะเปลี่ยนท่าค่ะเปลี่ยนท่าค่ะน่ารัก
โอ้โห สุดเลยว่ะ
น่ารักค่ะ
เดี๋ยวใครเปลี่ยนท่ากันแน่วะเนี่ย เพจไหนนะ
แพรรี่ผีบ้าค่ะ
โอเค ตามไปซื้อภาพจากเธอได้
น่ารักเหมาเลยเหมาเลยค่ะ
ใครเจอคนนี้ในงาน
เหมาค่ะ
เสียงอะไรคะเสียงอะไร
น่ารักน่ารักค่ะน่ารัก
ได้ยินแต่เสียงแล้วก็มองหาแล้วอยู่ตรงไหน
จบแล้ว
Friends, are we ready?
สี่ สาม สอง หนึ่ง
ออกตัวมาด้วยความคึกคัก ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งนาที ตอนนี้เรารถติดอยู่ เราก็รถติดอยู่ข้างหน้านี่นะฮะ
เดี๋ยวเราใช้เทคนิคการถ่ายภาพไปใกล้ๆนิดนึง
รถติดอยู่ข้างหน้านะฮะ ไปต่อไม่ได้
นักกีฬานักวิ่งฮาล์ฟมาราธอนยังมีอยู่ไหม
เมื่อวานนี้วิ่ง สิบ โลนะครับ ฟ้าก็สว่างนะ วันนี้ออกตีห้า ฟ้าก็จะมืดแบบนี้
ครับผม
ถามคุณตรัง พิชิตมาราธอนมาแล้วกี่สนามครับ
อ่ายี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ แล้วก็ อ่า Supersports Laguna Phuket Marathon เนี่ยเป็น full แรกของผม
นี
เมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว
่ โอ้โห ไหนเล่าความประทับใจ full แรกในชีวิตหน่อยสิ
full แรกประทับใจเพราะว่า ชวนคุณพ่อคุณแม่
อ้าวลงมาลงด้วยเหรอ
เออไม่ไม่ไม่ชวนมาช่วยเชียร์
อ๋อ
ใช่
มาดูความสำเร็จของลูกชาย
ก็เลยแบบ ใช่ ประทับใจมากพอตอนเข้าเส้นชัยนี่คุณแม่นอนอยู่ที่รีสอร์ท
แม่บอกว่าทำไมไปนานจังวะ
<laughs>
ไม่กลับมาสักที
ใช่
แล้วผ่านไปได้ด้วยดีไหมงานนั้น
อ่างานนั้นเจ็บ
อื
ทั้งทั้งที่ซ้อมมาดี
ม เออ
จริงๆมันเจ็บตั้งแต่ตอน วิ่งอีกวันหนึ่งวันแรกอะวันเสาร์อะ
เออ
ลงห้ากิโลแล้ว จัดเต็มเข้าไป
ก็บ้าพลังนะ
แล้วก็ เออแล้วเจ็บเจ็บตั้งแต่ตอนนั้นก็แบบโอ้โหทำไงดี
เออ เออ
ก็แทนที่แบบ เราจะวิ่งประคองตัวไม่นะ
ไม่
ไม่เออพอ ปล่อยระยะฟูลวันที่สองเราก็ใส่เต็ม
โอ้โห
เพราะว่าตอนนั้นเราอยากทำ ซับห้า
ไม่ใช่ตอนนั้นวางแผนซ้อมมาเพื่อเพื่อการซับห้าเลยไหม
ใช่ใช่ ผมลาออกเลยลาออกจากงานประจำเพื่อมาลงฟูลที่นี่
จริงเหรอ โคตรเด็ดเดี่ยวเลยว่ะ
<laughs> ใช่
โอ้โห
แบบบ้ามาก
แล้วได้ไหมจบซับห้าไหม
ๆทำไม่ได้เพราะเจ็บก่อน
เจ็บก่อน
เจ็บกมที่สามสิบหก
โอ้ใกล้แล้วนะ
ใช่เพราะว่า ตอนนั้นเราจะมีวลีที่บอกว่าปีศาจกิโลเมตรที่สามสิบห้า
yes ใช่ถูก
เฮ้ยเราไม่เจอเว้ยสามห้า
เออ
มาเจอสามหก <laughs> แล้วเดินตลอด <laughs> ใช่
เดินยับยับ
เข้าเส้นชัยประมาณ ห้าชั่วโมงยี่สิบเก้าถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่า
แล้วก็ซับห้าห้าครึ่ง
อ่าฮะได้ซับห้าครึ่งแทน
ใช่ ใช่แล้วเราก็ได้ผิวเกรียมหลังไหม้
จนทุกวันนี้ก็ยังไม่กลับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่กลับมา
ใช่
ห้าปีผ่านไป
ใช่ แต่ก็เลยตั้งเป้าว่าเดี๋ยวเผื่อปีหน้าถ้าร่างกายพร้อม ก็จะกลับมาแก้มือ
โอเค
อ่าแต่แต่เดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อนเอาให้พร้อมจริงๆ
เรามาคอยกดดันนะเพื่อนๆคอมเมนต์กดดันคุณตรังนะว่าปีหน้าต้องมาซ้ำที่นี่แก้แค้นให้ได้สำเร็จนะครับ ซับห้าใช่ไหม
ครับเอ
โอเค เจอแล้ว
อ๋อซ้ายมือมีจุดให้น้ำค่ะ
นี่ pacer สามหนึ่งห้า bye bye
บ๊ายบายค่ะ
bye bye วันนี้ภารกิจเท่าไหร่นะ
สองสิบห้า
โอเค ไปเดี๋ยวเรา
pace หกครึ่งแต่เราคงต้องวิ่ง pace หกกันแล้วแหละ
ไปเดี๋ยวเราตามไปด้วย นานาชาติจริงๆว่ะ มาจากแนวหลังเลยเว้ย เป็นไงบ้าง half แรก
โอ้โห ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆนะ เจอกันที่เส้นชัย เจอตัวแล้ว
ฮัลโหล
โอ้แล้วอย่า run alone
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ยังคงคอนเซปต์ I will run alone around the world ถึงแม้ว่าจะมา Phuket มาราธอนก็ยังวิ่งคนเดียวนะคะ
แล้วทำไมถึงวิ่งคนเดียว
แต่ เพราะว่า
เพื่อนเพื่อนไปไหนหมด
เพราะว่า pace เราไม่เท่ากัน
อ๋อ
และวิ่งคนเดียวไม่มีจริงนะคะ เอ๊ะไม่ใช่สิ และวิ่งด้วยกันไม่มีจริงค่ะ
ครับ ทุกคนแซงออกไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
ทุกคนต่างมี pace ของตัวเองค่ะ
อ่า
เราถึงแม้ว่าเราจะมีเป้าหมายเดียวกัน เราก็ไปเจอที่นู่นเลยแล้วกันนะคะ
เจอกันที่เส้นชัย
ใช่ค่ะ
เป้าหมายตั้งเท่าไหร่วันนี้
เรื่อยๆค่ะทำคอนเทนต์แต่ว่าตอนนี้ยังมืดอยู่เลยไม่เอากล้องขึ้นมานะคะ
อ๋อ นี่มันก็เริ่มเปิดแล้วนะ
เดี๋ยวเหนื่อยก่อนแล้วค่อยเอากล้องขึ้นมา
โอเค โอเค จะใช้เวลาช่วงนั้นหยุดพักเลยใช่ไหม
ใช่ วันนี้คือดิฉันเป็นคนส่งสัมภาษณ์นะคะ
เนี่ยเราโดนลุมเลยนะ
นี่ไงมีกล้องกล้องหนึ่งรอด้วยนะ
มีคุณปอ
อุ้ยรู้สึกเหมือนเป็นดารา
เป็นเซเลบนะวันนี้
นี่ไง กรรมที่เคยวิ่งไปสัมภาษณ์คนอื่นไป
อ่า
วันนี้กรรมตามทันแล้ว
เหนื่อยไหมล่ะ
ดิฉันเพิ่งรู้ว่า มันเหนื่อย
เหนื่อยไหมล่ะ
กับการวิ่งไปพูดไปน่ะ นะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ยังไหวอยู่ไหม
อันนี้โดนลุมครับโดนลุม
เอ้ยนอนลงไว้ตายแล้วรู้สึกสวย
ยังไหวอยู่ไหม
ยังไหวสิคะหน้าตาสดชื่นขนาดนี้
ยังไหว
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย
คน
ยังไหวอยู่ต้องเต้นหน่อยเมื่อกี้เห็นเต้นเต็มที่นะ
ตื้อตื้อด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 ื้อ อ่ะนี่คนอื่นเขาพกอะไรนะพกกล้องพกเจล
เออ
พร้อมขนาดไหนพกลิปสติกค่ะ
โอ้โห
ได้ไหม
ได้ ยอดเยี่ยม
เจอกันเส้นชัยนะคะ
เจอกันเส้นชัย
ไปกันก่อนเลยค่ะ
นี่ก็เอาไปกันก่อนแล้ว
ยังไงรบกวนแบ่งฟุตด้วยนะคะ
ดังตอนนี้เราสถานการณ์เราเป็นไงครับ
ก็ อยู่ในเกมครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ นะ
เราผ่านสองสามศูนย์มาแล้วนะ
ใช่
เป้าเราคือ
สองสิบห้า
pacer กลุ่มหน้านะ
ใช่ผมขอสองสิบห้า ผมโอเคแล้ว
เอาไป อีกไม่นาน อีกไม่นาน
ระบายความร้อนแป๊บนึงค่ะ
ร้อนแล้วนะ ร้อนหนักเลย
อะไรเนี่ย
ยังไงครับ ตั้งเป้าเท่าไหร่ครับวันนี้
เออ น่าจะ สองครึ่งมั้งคะไม่รู้ถึงเปล่า
โอเค สองครึ่ง
เพิ่งจบมาราธอนก็เลยอยาก
อ๋อเอาละ
สอบก่อน
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เส้นชัยนะครับ
ค่ะ
นี่ คอสเพลย์ Forrest Gump
ขอบคุณครับ
สุดยอดครับ ได้หมดเลยเนี่ย หมวก เสื้อ รองกางเกง รองเท้า ครบเลย สุดยอดครับ จังหวะนี้เราพักกันนะ
ใช่
เราก็มาคุยกัน
ก็บอกเก้าแล้วนะครับ
เออ จุดเริ่มต้น คุณตรังมาทำช่องนี้ เล่าให้ฟังหน่อยสิ เป็นไง
เออ อ๋อ คือ เอาจริงๆก็ อกหัก
โอ้โฮ นี่ไงเรามาเจออีกหนึ่งคนแล้วครับ
<laughs> อกหักแล้วก็ ตอนนั้นมัน คนเรามันจะจมนะ จมดิ่งอะไรแบบนี้
อา
แล้วก็ ไปดูเรื่อง Forrest Gump
อา
อ่าเมื่อกี้เราเพิ่งเจอคอสเพลย์
เฮ้ย ใช่ ๆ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 
ใช่ไหม แล้วมันจะมีจังหวะที่ Forrest Gump วิ่งอ่ะ
เออ
นั่นแหละ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราวิ่งไปเรื่อยๆ ไม่ได้สนใจอะไร
อือฮึ
มันจะเป็นยังไง
อืม
แต่จริงๆอ่ะตัวตนผมอ่ะเป็น introvert ตอนนี้แบบการที่จะออกมาวิ่งแบบเนี้ย มันยากมากเลย เพราะเราจะกลัว
อา อา
แต่พอลองวิ่งครั้งแรกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ที่ทำงานเขา มี bib ฟรี
อะฮะ
แจก bib ฟรีให้ก็ลองไปวิ่งดู
ครับ
ปรากฏว่าเรารู้สึกว่า เราสามารถ วิ่งอยู่คนเดียว ใน ผู้ผู้คนเยอะแยะมากมายได้ โดยที่เราไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะ
อืม
จริงๆคน introvert เวลาเจอคนเยอะๆจะ หมดแรง
อา จะประหม่ากลัวหมดแรง
เออจะแบบเออแบบเนี้ย
รู้สึกไม่ค่อยมั่น มั่นใจ
แต่ปรากฏว่าพอเรามาวิ่งอ้าวมีแรงเว้ย
ครับ โอ้โฮ
ใช่พอมีแรงปุ๊บก็ เริ่มสมัครงานวิ่งเรื่อยๆแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย
อา
ยังไม่ได้วิ่งหรอก อยู่ในช่วง ถวายความอาลัยอยู่
อ๋อ <chuckles>
ก็เลย
อา
ไปซื้อ GoPro
โอเค
มาเพื่อที่จะบันทึกตัวเองบันทึกเรื่องราวของตัวเอง
อืม
ว่าเออเดี๋ยวเราจะวิ่ง เริ่มต้นจาก ห้ากิโลสิบกิโลก่อน
อะฮะ
นะ แล้วก็ พอวิ่งเรื่อยๆก็ติดใจ คราวนี้พอวิ่งกับกลุ่มเพื่อนๆในออฟฟิศเนี่ย
ครับ
เขาก็อยากจะเพิ่มระยะไปเรื่อยๆ
อา
ก็เลยทำให้เราแบบ เพิ่มตามเขา
อืม
แต่ด้วยความที่ว่า เรามีความสุขกับการวิ่งแล้ว เราอยากจะไปหา สนามวิ่ง ที่มันแปลกหูแปลกตา
อือฮึ
ตามต่างจังหวัดอะไรแบบนี้
อือฮึ
ก็เลย ลองไปต่างจังหวัด ซึ่งปกติไม่ค่อยไปหรอก
อือฮึ อา
<laughs> ชีวิตไปทำงานก็คือทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้าน
อา ถูกต้อง หนุ่ม หนุ่มออฟฟิศก็จะเป็นแบบนี้นะ
พอ เดี๋ยวนะ <laughs> พอ พอเราเริ่มมีประสบการณ์แล้ว จากการที่เราออกไปวิ่งข้างนอกอะ ความอายความประหม่าเราไม่ค่อยมีแล้ว
อืมๆ
ก็เลยแบบเฮ้ยลองดู ไปต่างจังหวัดดู
อืม
พอไปต่างจังหวัดปุ๊บ ชอบธรรมชาติ
อืม
พอชอบธรรมชาติวันนี้ติดใจเลย
อืม
เก็บเงินหนึ่งปีลาออกจากงาน ออกมาวิ่งอย่างเดียว
ทำงานเก็บเงิน หนึ่ง ปี แล้วก็ตัดสินใจลาออก
<laughs> ใช่
ตอนนั้นคือตั้งใจแล้วว่าจะต้องเป็น
เพราะว่าต้องจบฟูลมันไม่มีเวลาซ้อม
อ๋อ
ก็เลยยอมลาออกดีกว่า แล้วเราทำงานเรารู้สึกว่ามันเหมือนลูปเดิม
อะฮะ
ชีวิตลูปเดิมไม่เอาละ
อะฮะ
เราต้องเปลี่ยนตัวเอง อ่า
อืม ทุกวันนี้ก็เป็น Freelance
อ่ะ
ใช่ไหมครับ?
ก็จริงๆก็ยังทำงานคือเป็น graphic designer ก็ทำงานอิสระได้
อา
อ่า
แต่ก็ไม่ได้เข้าประจำออฟฟิศไหนแล้ว
ครับ
โอเค นี่ประวัติของคุณตรังนะ
ผมผมลืมถ่ายกมสิบผมถ่ายกมสิบก่อน
มาถ่ายมาเลย
เข้าสู่กมสิบแล้ว คุณปอเป็นไงบ้าง
ยังดีอยู่
ยังดีอยู่ นะ
ยังได้อยู่เดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งไง
แต่เมื่อกี้ ช่วงแรกเราพักนะครับเพราะว่าเราลั่นไปหน่อยแต่ตอนนี้ ต้องใส่เต็มแล้วนะ ความยากจะอยู่ตรงนี้เพราะว่ากมสิบ
พร้อมแล้ว
ทางจะชันขึ้นเรื่อยๆ
จริงเหรอ
ใช่เราจะเจอเนินโรลลิ่งเรื่อยๆนะแล้วก็ข้างหน้านะเราจะเห็นนักวิ่งขาแรงจากภูนะครับมาแล้ว
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
โอ้ มาแล้ว
โอ้ยนี่
ใครเอ่ยใครเอ่ย
ฟูมาแล้ว
มาแล้วนะ
เบอร์สิบสอง
โอเอสู้ๆโอเอโอ้โห ไปเลยไปเลย โอเอไปแล้วนะโอเอไปแล้ว
โอเอ็นนี่เป็นนักวิ่งที่ไหนครับ
เป็นนักวิ่ง Phuket เลยแชมป์เก่า
อ๋อเหรออ๋อแชมป์เก่า
ใช่
Phuket
ใช่ แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่า
นี่ อันดับที่เท่าไหร่นะ
โอเอใช่
ดูดิเขาวิ่งที่สี่สองเขายังวิ่งเร็วกว่าเราอีก
ดูขานะ แล้วเขาไม่สะทกสะท้านเลยนะเจอสภาพแบบ
เออ
เนินแบบนี้เพราะว่า
ซ้อม
คนในพื้นที่
ใช่ซ้อมพื้นที่ไง ข้างหลังมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาข้างหลังมา
อันนี้น่าจะเป็นต่างชาติ สิงคโปร์
มาจากสิงคโปร์นะครับ
อันไหน ตามมาติดติด
ไปแล้วครับตามโปเอไปแล้วนะครับ
จุดพักจุดนี้ น้ำดื่ม แตงโมกล้วย ข้ามก่อนกินไม่ไหว มีอะไรอ่ะ มีไอติมด้วยเหรอครับสุดยอดครับ
กินก่อน
นี่อะไร
ไอติม
โอ้โห
ไม่ได้มา Phuket ก็ต้องกิน
จริงเหรอเขาเป็นธรรมเนียมเหรอ
ใช่ ใช่ แต่ครั้งก่อนมันเป็นไอติมหลอด
อ๋อ ไอติมหลอดที่มันในนั่นนะ
แต่ ใช่ที่
ที่ถึกถักถึกถักไอติมโบราณนะ
เออใช่ ใช่แต่ตอนนี้ Phuket เขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรค
เออ
ใช่เขาอาจจะงดแล้วให้กินไอติมแบบนี้แทน
เดี๋ยว แล้วไอที่เราดื่มน้ำเมื่อกี้จะเป็นอะไรไหม
อ่าแล้วแต่คน
แล้วแจ็คพอตหรือเปล่าว่ากันอีกเรื่องนะ
เออผมไม่เป็นผมไม่เป็น
โอ้ยเจอเนินแล้ว กิโลเมตรที่สิบเอ็ดกว่าๆเนินแล้วครับพี่น้อง โอ้โห จะกลิ้งแล้วจะกลิ้งแล้ว ลงเร็วมาก
สองทำงานครับคุณ
เจอตัวแล้วมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
ครับผม
เป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้ยสบายอากาศดีวันนี้ ชิว ถ้าวิ่งไม่เร็วนี่ไม่เหนื่อย
โอ้โห
แต่ถ้าวิ่งเร็วแต่ถ้าวิ่งเร็วนี่สนามนี้จะเหนื่อยครับเพราะว่าเนินมันเยอะ
เมื่อกี้ผ่านเนินเมื่อกี้มาเป็นไงบ้าง
เอ่อนิดนึงนิดนึง
นิดนึงอ่ะ
รีบวิ่ง ถ้าใครผ่านเขาค้อมาแล้ว ผ่านมวกเหล็กมาแล้ว เนินที่ลากูน่าก็สบายๆ
โอ้โหนี่ต้องถามคนนู้นคนนู้นก็ผ่านเขาค้อมาแล้วผมยังไม่เคยผ่าน
เออ ใช่ เขาค้อนี่นรกสุดแล้ว มวกเหล็กนี่ก็น้องๆ
น้ำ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  ขอ รอบนี้ต้องเกลือแร่ครับ ไม่งั้นไม่รอด ต้องกินเกลือแร่แล้วล่ะ สปอนเซอร์โก มีสูตร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับ ข้างหน้าน่าจะมีเดี๋ยว ผมว่าจะเอาอีกสักแก้วหนึ่ง พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยๆครับ Phuket เอาละ เพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมทาง เชือกรองเท้าหลุดนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะจ็อกรอไปเรื่อยๆ ได้โอกาสพัก โอ้โห สับมาเต็มแม็กเลย ต้องเอาไว้ทัน สองจุดหนึ่งห้า แซงหน้าเราไปเลย นักวิ่งมาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ แซงหน้าเราไปแล้ว วิ่งเร็วระวังล้ม วิ่งกับผมระวังรักนะครับ วิ่งกับคุณตังบ่อยๆระวังตกหลุมรักนะ ใช่ไหม <laughs> กว่าจะตามทัน
ว้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทันแหละ
ทันแล้วพี่ตามทันแล้วร้อนใช่ไหมเนี่ย
ร้อน ร้อนไม่ไหว
เป็นไง เจอเนินเข้าไป สนุกไหม
ก็สนุกแต่ชอบตรง downhill มากกว่า
ตอน uphill นี่เกลียดเลยนะ
เกลียดที่สุดนึกถึง trail เลยอะ
<laughs>
คิดถึง trail ขึ้นมาทันทีสู้ๆครับ
สู้ๆ ไป สองหนึ่งห้า อยู่ตรงไหนเนี่ย สองหนึ่งห้า
หนูไม่มีนาฬิกาเลยไม่รู้
เออวันนี้พี่ก็ไม่ได้ใส่มา
เออเราก็เดาเอา
วิ่ง เดาอย่างเดียว วิ่งตาม pacer อย่างเดียวเลย เดี๋ยวเจอที่เส้นชัย
ได้เลยครับเจอกัน
ไอเหมสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับ น่าจะประมาณ สิบเจ็ดละ สาม สี่โลสุดท้าย เมื่อกี้ผมทำโทรศัพท์ตก ลงก้มลงไปเก็บ ตะคริวยังมาเลยฮะ เพราะว่าใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วเนี่ย ไป อีกนิดนึง สี่โล กลับมาเส้นเดิม เมื่อวานก็วิ่งเส้นนี้แหละ สิบโล เส้นนี้เลย กิโลที่สิบแปดครับ อีกสามโล สามจุดห้า น่าจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนิดๆครับ สิบเก้า สิบเก้า กิโลแล้ว สิบเก้า กิโลเมตร จะยี่สิบละ อีกนิดเดียว วันนี้ใส่ Altra Torin เจ็ด นะครับ ทดสอบครั้งแรกเลย ใส่ครั้งแรก ลง half เลย ยี่สิบแล้วเว้ย ยี่สิบแล้ว อีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร โอ้ย ผ่านหน้าโรงแรมแล้ว เข้าโรงแรมเลยได้ไหม ป้องมาทำอะไร ลงมาราธอนหรือเปล่า
เอาก็มาก็มาถ่ายรูปพี่ปอนี่ไง
โอ้โห ขอบคุณครับพี่
ไม่อาบน้ำเสร็จแล้ว
เอาเหรอ โอ้โห โย่
Good morning.
มาค่ะถึงเส้นชัยแล้วนะคะสำหรับฮาล์ฟมาราธอนอีกหนึ่งท่านจากซุปเปอร์สปอร์ตนะคะ
เย้ เรียบร้อย
With the
สองชั่วโมง
T-shirt.
สองชั่วโมงสิบเจ็ด
Oh, yes, Christoph!
โอ้หน้ามืดแล้วเนี่ย ตามมาจากท้ายแถวเลย ออกหลังสุด
อ๋อเหรอ
กะจะให้ทันสองชั่วโมงสิบห้าช้าไปสองนาที
พี่ปอ
ครับ
สนามเป็นไงมั่งอ่ะฮาร์ปอ่ะ
มีเนิน rolling เหมือนที่เคยมาตอน full มาราธอนเลยครับ สนุกมากแต่ก็เหนื่อยมากเช่นกัน นี่จริงตามให้คุณตังเปิดมาแล้วเนี่ย สุดท้ายแกบอกว่าไปก่อนเลยรอไม่ไม่ไหวแล้ว
พี่ตังเหรอ
เออเดี๋ยวมาแล้วนะเดี๋ยวก็มาแล้ว ผมจะเอาจบสองสิบห้าด้วยกัน สนุกมากครับ แนะนำให้มากันนะครับ Supersports Laguna Phuket Marathon ปีหน้ามานะ ลง half ก็ได้สนุกเหมือนกัน ขอไปกินน้ำก่อน
<laughs>
เย้จะกลับไปกินข้าวแล้วเร็ว